บ๊ายบายแล้ว ตัดคลิปไปเลย
พี่หนูเพิ่งกดเริ่มอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Young Air Channel ค่ะ วันนี้เราก็ได้น้องชายนะคะ มาช่วยทำคลิปนะคะ วันนี้น้องเป็นคนคิดเองเลยว่าเราจะมาแข่งกินนมกันคนละ ห้ากล่องภายในเวลา สองนาทีนะคะ ดูซิว่าเราจะทำกันได้ไหม เฮ้ย ลืมอะไรปะ จับเวลา ลืมจับเวลา เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ฮะ ไงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้เราเล่นกัน ดูทำไม งงมากดูทำไม มานี่ไหมมา มา มาดิอ้อถ่ายคลิปกับพี่เฟรมอยู่ มา มาขอเสียงปรบมือให้แขกรับเชิญเราด้วยนะคะ มา จะไปเดอร์แมน ก็ทำคลิปกันอยู่
จากห้ากล่องเป็นสี่กล่อง
โอเค จากห้ากล่องเป็นสี่กล่องนะคะ เฟรมโชว์ของเฟรมสี่กล่อง พี่สี่กล่อง
นี่นะครับ
มาค่ะ มา พร้อมนะ พร้อมนะ ห้ามจับ ห้ามจับ ห้ามจับทุกคน ห้ามจับ
เอาไว้กิน กินหกวันเลยเดี๋ยวพี่ฟังพระตี
<laughs> พอพาตี ตอนนี้นะคะ สี่นาที ไม่ไหวแล้วว่ามันอืดกล่องเดียวก็อืดแล้วอะ ฮะ ฮะ ทำไรอะกาย อยากกินนม เป็นพี่กล่องแล้ว ใช่เหรอ ไม่ ไม่ได้ ขี้โกงมาก
ว่าจะกินแบบนี้
ตั้งกินแบบไหนอะ
พี่กินไวอ่ะ
ไม่ไหวอืดแล้วไม่ไหวแล้วอะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะ ยอมแพ้ได้ไหม
ได้นะ งั้นหนูแข่งกับไอ้ปากกาย
อ่ะโอเคโอเคสองคนแข่งกันนะ อ่ะกินต่อดิแข่งกับพี่เฟรม น้องกายแข่งกับพี่เฟรมนะ เร็ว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  ไหวไหม
เหนื่อยแล้ว
ไม่ไหวแล้วไปไหนแล้ว โอเคได้ผู้ชนะไปแล้วนะคะก็คือน้องเฟรมของเรานะคะกินไปได้ทั้งหมดกี่กล่องโชว์กล่องค่ะ ไหนอะอะไร
อืมเอาแล้วไง
กล่องเดียวใช่เหรอ เป็นไร เป็นไรอะ โอเค ของพี่วันนี้พี่กินไปได้กล่องกับอีกนิดนึงของเฟรมอะ กล่องเดียวเหรอ ใช่เหรอ
พี่มันเหลือน้อยนึงเลย
แล้วทำไม
เดี๋ยวเรียกเปลี่ยนกันเลย
ไม่ได้เฟรมกิน <laughs> เฟรมกินเลยให้หมดอ้าวไม่งั้นแพ้นะ
ท้องจะแตก
อ่าโอเคโอเควันนี้เราก็จบคลิปกันแค่นี้คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรก็บอกกันได้นะคะอย่าลืม อย่าลืมอะไร กด
ไลค์
แล้วก็กด
subscribe
ให้ช่อง Young AE Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายดิ